ยิ่งความเจริญเติบโตขึ้นเร็วเท่าไหร่ มนุษย์ก็ห่างไกลธรรมชาติมากเท่านั้น สิ่งที่เราเห็นจนชินตา คือการใช้เครื่องมือสื่อสารตลอดเวลา ในหนึ่งวันมี 24 ชั่วโมง แต่ถ้านับเวลาจริงๆ เราอาจจะเงยหน้ามองเห็นโลกกว้างด้วยตาของตัวเองไม่ถึง1ชั่วโมงด้วยซ้ำ วันนี้เราลองหนีโลกเมืองกรุง มาใช้ชีวิตให้ช้าลง เรียนรู้วิถีชีวิต เข้าใจสัจธรรมในธรรมชาติ เอาสองเท้ามาสัมผัสพื้นที่บนโลกมนุษย์ในแบบที่ชีวิตควรจะเป็น เราสองคนจะไม่ทำเป็นตัวอย่าง แต่เราจะไปให้ทุกท่านได้เห็นว่าความสุขที่แท้จริงอาจจะอยู่ใกล้ๆตัวคุณก็ได้ เพียงแต่คุณไม่เคยลองสัมผัสมัน เราขับรถไปตามถนนพระราม2 มุ่งหน้าสู่บ้านคลองโคน จังหวัดสมุทรสงคราม ขับกันยาวๆกว่า1ชั่วโมง ก็เริ่มเห็นชาวบ้านที่ตั้งร้านค้าเล็กๆ มีถุงสีขาววางอยู่เต็มไปหมด พอมองดูดีๆแล้วก็เลยรู้ว่าเป็นร้านขายเกลือ เราทั้งคู่เลยเกิดความสงสัยกันว่า นาเกลือที่เห็นกว้างสุดลูกหูลูกตาแบบนี้ พวกเขารักษาวิถีชีวิตที่สืบต่อกันมาได้อย่างไร
ก่อนหน้านี้รู้จักนาเกลือไหม รู้จักค่ะว่าเป็นนาเกลือแต่ว่าไม่รู้จักลึกซึ้งแล้วก็เคยขับรถผ่านเคยเห็นเฉยๆว่าเป็นนาเกลือขาวๆแค่นี้ค่ะ
ก็ของมายอะค่ะก็ เหมือนกันค่ะแค่ขับรถผ่านเคยซื้อแต่ว่าไม่ได้รู้จัก เยอะมาก สายร่วงขนาด
สวัสดีค่ะคุณลุง คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อลุงเชิมครับ
สวัสดีค่ะ
ลุงเตอลุงเชิมเนาะลุงเชิม
ครับ
โหเกลือเต็มเลยอ่ะ
อันนี้คือเขาเอาไว้ทำอะไรอะคะ
ทำไมเกลือมันไม่เหมือนกันอ่ะ
อันนี้เอาไว้ดองพวกผักแบบนี้เกลือป่นมันมาจากโรงงาน
ไอ้นี่หนูเข้าไปดูข้างในได้ป่ะคะ
ได้ครับ
อยากรู้ว่าไปลุง
ได้ครับเชิญครับ
ไปดูกัน
โหนี่อะไรอะคะลุง
ล้างเกลือครับ
ละอะไรนะคะล้าง
ล้างเกลือ
เอาเกลือมาล้างตักเกลือนี้มาล้างกระบวนการเป็นน้ำนะครับน้ำนี่จะต้องออกมาจากทะเล
เกลือ อ๋อจากอันนี้ น้ำแล้ว
แล้วก็มีเครื่องมีใช้ท่อดูดน้ำขึ้นมา
อืม
ขึ้นมา
มาพักไว้ ก็ค่อยๆปล่อยมาน้ำมันจะแก่มาเรื่อยๆมันจะเค็ม
ค่ะ
เดือนมีนาเมษานี่มันจะแล้งมันจะได้เกลือเยอะ
อ๋อ
มันจะได้ความหนาของเกลือเนี่ยเกลือบางทีถ้าว่า มันเร็วมันก็บาง มันจะไม่ได้ความหนาแบบอย่างนี้
เป็นก้อนๆใหญ่ๆ
นี่มัน
ก้อนๆ
อย่างนี้ใช่
เป็นก้อนๆใหญ่
อย่างเงี้ย
ไหม
ครับ
ๆลุงชิมได้ใช่ปะ
ไม่มีกลิ่น
ได้ครับ
ก็เค็มอ่ะ
ก็เกลือนี่ไม่เอา
อมเลยค่ะ
ไม่เอา
รับประกันความเค็ม
ไปถามหา
<laughs> ล้าง จากที่ว่าดำๆหน่อยนะ
อ๋อเหมือนกองใช่ไหมเอาดำๆออก
เหมือนเราแล้วพอลาเดี๋ยวถ้ามันแห้งนะมันก็จะขาวกว่านี้
อ๋อถ้าแห้งเราจะขาวกว่านี้
เพราะ ครับเพราะมันยังเปียกน้ำอยู่ไงถ้าเขาเอาเข้าโรงงานนะครับเขาจะมาใช้น้ำยากัดมันจะเหมือนว่าคนกินจะเหมือนว่าไม่ปลอดสารแล้ว
อ๋อไม่ปลอดภัยไม่
อ๋อ
ไม่ปลอดภัยไม่ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
มาเดี๋ยวหนูลองทำ
อ่ะมา บึกบึน
ใช้แขนมากอะ
แขนจะได้ firm เว้ย
ถ้าได้เข่งเนี้ย
ลุงแล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าน้ำมันเค็มแค่ไหนอะ
น้ำมันเค็มเราต้องใช้ประหลอดวัดครับ
ไหนคือประหลอดอะคะ
คือประหลอดครับ คือจะวัดความเค็มของมัน
อ๋อ
อ๋อ ก็เทลงไป
ใส่ให้เต็มเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเต็มไม่ได้เวลาให้มันจะขึ้นไป
อ๋อ
เราก็ค่อยๆปล่อย
ดูยังไงอะคะ
มันจะดูมันจะมีเลข
ก็คือความเค็มเท่ากับ 15
ความเค็ม
อ๋อ
15
เค็มมากสุดคือเท่ากับ
เท่ากับ25 30
อันนี้หนูไปยืนไปเหยียบอะไรอย่างงี้ได้ปะไม่ลึกใช่ปะคะ
ได้ครับ ไม่ลึกครับได้
เกลือที่เราเห็นตามท้องตลาดที่เป็นสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้จักคุณลุงว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ เกลือที่มาจากธรรมชาติจริงๆเขามีการขัดสีมีการฟอกขาวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณลุงก็แนะนำว่าให้ทานแบบธรรมชาติดีกว่าจะปลอดภัยกับเรากว่าอะไรอย่างนี้
อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยคือมันจะเป็นกระบวนการเสร็จสิ้นขั้นตอนสุดท้ายแหละที่เราจะเอาไปใช้แต่กว่าจะได้มาเนี่ยคือเราเห็นแล้วแหละว่าแบบ
อืม
ทุกอย่างที่ลุงเขาเริ่มอ่ะมันมาจากธรรมชาติล้วนๆไม่ได้ผ่านเทคโนโลยีอะไรมาเลย คือตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้ายคือคุณลุงเขาไม่ได้มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวอะไรเลย ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
จังหวัดสมุทรสงคราม
ค่ะอำเภอคลองโคน
คลองโคนกิจกรรมของที่นี่นะคะก็คือมีปลูกป่าชายเลนมีให้อาหารลิง อ๋ออีกแล้ว ลิงค่ะ อุ้ยเต็มเลย ลิงแสมใช่แสม
เธอเรา
นี่เลย ว่ายน้ำมาแล้ว
ไม่เราไม่รู้ว่าเธอหิวอ่ะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะไม่เห็น
ก็เมื่อกี้ที่ไปให้อาหารลิงนะคะ ก็เจอเหตุการณ์ที่ มายถืออาหารลิงอยู่ค่ะ แล้วก็ เอาอาหารเนี้ยให้ลิงตัวอื่น แต่ลืมมองไปว่าข้างล่างมีลิงอีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็สุดท้ายก็โดน เขากระชากอาหารไป
ก็อย่างที่เห็นนะคะวันนี้เราสองคนมาปลูกป่าชายเลนกันอาจจะดูน้อยนะคะเพราะว่าปลูกกันแค่คนละ 2-3 ต้นแต่ถ้าเพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าทุกคนในประเทศไทยเนี่ยช่วยกันปลูกแค่คนละต้นเนี่ยมันจะเยอะขึ้นอีกแค่ไหนจริงไหม
ใช่เพราะว่าถือว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันยังเป็นส่วนน้อยมาก ถ้าเทียบกับทั้งประเทศหรือทั้งโลก
ใช่
เพราะน้อยมากจริงๆ
อืม
แล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกคือ ธรรมชาติอ่ะ เป็นสิ่งที่เขา อยู่คงที่ของเขาอยู่แล้วอ่ะแต่เราเป็นมนุษย์ที่มักเข้าไปทำลายเขา
อืม
ก็แค่อยากจะหลักๆเลยคือแบบว่า
อืม
ชีวิตประจำวันของเราอยู่ในเมืองอยู่แล้ว ถ้าวันหนึ่งวันสองวันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ย
อืม
เราแค่สละเวลาที่มีอยู่อะ ชวนเพื่อนชวนครอบครัวหรือชวนคนใกล้ตัวอย่างเงี้ยค่ะ แค่มาปลูกต้นไม้ อาจจะไม่ต้องมาปลูกที่นี่ก็ได้ อาจจะปลูกที่บ้านหรือทำที่ไหนก็ได้กิจกรรมที่เราสามารถตอบแทนธรรมชาติได้
อืม ใช่ก็ลองปลีกตัวออกมาจากโลกไซเบอร์นะคะทั้งหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็หน้าจอโทรศัพท์แล้วก็ออกมาสู่โลกธรรมชาติที่มันสามารถจับต้องได้จริงๆแล้วเพื่อนๆจะรู้ค่ะว่า สิ่งที่เพื่อนๆได้รับเนี่ย มันมากกว่าที่เพื่อนๆคิดไว้เยอะเลยค่ะ
ฝีมือจากแรงใจของเราสองคน อาจจะดูน้อยไปสักนิดกับการเติมความเขียวขจีให้กับโลกใบเดิมนี้ ก็อย่างที่บอกเราจะไม่ทำเป็นตัวอย่าง แต่เราอยากให้คุณเห็นในสิ่งที่เรามาสัมผัส ซึ่งคุณก็สามารถทำได้ เริ่มจากสิ่งใกล้ตัว ชักชวนเพื่อนพ้อง น้องพี่ ปลูกต้นไม้แค่คนละต้น มีเวลาว่างลองปลีกตัวจากโลกไซเบอร์ ไปสัมผัสโลกมนุษย์แบบที่จับต้องได้ เปิดใจแตะโลกใหม่สักครั้ง แล้วคุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น